Dune เตรียมขยายเป็นไตรภาค สอง ชั่วโมง หก นาที คือความยาวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness Mission Impossible เตรียมปิดตำนานด้วยหนังภาค แปด สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ครับ เรากลับมาเจอกันกับข่าวคราวในวงการภาพยนตร์แบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่นี่ที่เดียว YouTube Channel Major Group ครับ เริ่มต้นกับข่าวในวันนี้นะครับด้วยเรื่องราวของ Dune ครับที่ตอนนี้เตรียมขยายเป็นไตรภาคแล้วครับด้วยรายได้เหยียบ ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับตอนที่โควิด สิบเก้า ยังระบาดหนักเนี่ยทำให้ Dune ภาค สอง ได้ไฟเขียวสร้างต่อทันทีครับโดยตอนนี้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า Dune ภาคที่ สอง จะใช้ชื่อว่า Dune Part สอง ซึ่งตัวผู้กำกับอย่างเดนิส วิลเลเนิฟเนี่ยบอกว่าไม่อยากจะให้เรียกว่าเป็นหนังภาคต่อครับแต่หนังเรื่องนี้เป็นเหมือนส่วนที่สองของเรื่องราวทั้งหมดมากกว่าการที่หนังจะใช้ชื่อเรียกว่า Dune Part สอง ตัวเดนิส วิลเลเนิฟก็เลยให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องราวส่วนที่สองจริงๆครับเพียงแค่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุการณ์เดียวกันและมีความต่อเนื่องซึ่งกันและกันครับแต่ดูเหมือนว่าตัวเดนิส วิลเลเนิฟเองเนี่ยจะไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเพราะเขายังบอกต่อมาครับว่าเขาอยากจะเล่าเรื่องราวของตัวละครพอล อาทริดิสต่อไปให้สมบูรณ์ไปเลยครับนั่นก็หมายความว่าเขามีแผนอยากจะหยิบเอาเรื่องราวของ Dune Messiah มาเป็นภาพยนตร์ด้วยครับสำหรับ Dune Messiah นะครับคือนิยายเล่มที่สองในชุด Dune ของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตครับที่คราวนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นหนังภาคต่อจริงๆแล้วล่ะครับโดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเรื่องราวใน Dune อยู่หลายปีครับแต่ยังคงมีตัวละครพอล อาทริดิสเป็นศูนย์กลางของเรื่องเหมือนเดิมครับและเหตุการณ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดวงดาวทะเลทรายอย่างอาราคิสอีกต่อไปแล้วครับแต่จะเล่าถึงความขัดแย้งและการต่อสู้ระดับจักรวาลครับตัวของเดนิส วิลเลเนิฟอธิบายนะครับว่าเขาวางแผนเอาไว้แล้วครับถ้าอยากจะเล่าเรื่องราวของพอลให้เสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันต้องหยิบเอา Dune Messiah มาเล่าด้วยครับแต่เขาก็ยังย้ำนะครับว่าปกติตัวเองเป็นคนไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนครับจะทำหนังเนี่ยไม่เคยคิดถึงภาคต่อเลยครับเดนิส วิลเลเนิฟบอกว่าหนังแต่ละเรื่องเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดแต่ละตัวคือเขาสู้ได้ทีละตัวเท่านั้นครับตอนนี้ก็เลยขอสู้กับ Dune Part สอง ก่อนเป็นหลักครับเขายังบอกนะครับว่าตัวเองต้องเอาตัวให้รอดจาก Dune Part สอง ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาพูดถึงการทำ Dune Messiah สำหรับความคืบหน้าของ Dune Part สอง ในตอนนี้นะครับเรื่องของนักแสดงคนแรกก็คือฟลอเรนซ์ ฟิลที่มีข่าวลือว่าจะมารับบทเป็น Princess ไอรูแลนด์แห่ง House Corrino ตอนนี้เดนิส วิลเลเนิฟได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับโดยเขาตอบเหมือนไม่ได้ตอบโดยการพูดสั้นๆว่ามันก็มีข่าวลือแบบนั้นน่ะนะอีกคนหนึ่งที่กำลังเจรจาอยู่ก็คือออสตัน บัตเลอร์ครับที่กำลังดังจากเอลวิสตอนนี้เจรจามารับบทเป็นตัวร้ายของเรื่องที่ฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รับบทโดยสติงนั่นเองครับส่วนคนสุดท้ายอันนี้ไม่ได้มีแค่ข่าวว่าจะเล่นนะครับแต่เจ้าตัวบอกว่าอยากเล่นเลยครับนั่นก็คือโรเบิร์ตแพตติงสันนั่นเองครับแต่ไม่ว่าจะมีดาราชื่อดังหรือไม่มาอยู่ในโปรเจกต์หนังเรื่อง Dune ณเวลานี้ต้องบอกว่าโปรเจกต์หนังชุดนี้กระแสดีแล้วก็น่าจับตามองสุดๆนะครับจากกระแสหนังภาคแรกภาคต่อคราวนี้น่าจะทำเงินได้อีกเยอะเลยแหละครับและแน่นอนว่า Dune ก็มีโอกาสลุ้นออสการ์ Best Picture มากขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ จากผลงานภาพยนตร์เรื่อง Dune ของเดนิส วิลเนิฟนะครับมาอัปเดตเรื่องราวของหนังจากจักรวาล Marvel อย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันบ้างดีกว่านะครับณเวลานี้ได้ความยาวของหนังชุดนี้เรียบร้อยแล้วครับ สอง ชั่วโมง หก นาที คือความยาวของหนัง Doctor Strange ภาคต่อคราวนี้ครับทำให้หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังของ Marvel Cinematic Universe ที่มีขนาดสั้นที่สุดในรอบ สาม ปีครับ ใครที่บ่นว่าหลังๆเนี่ยหนังของ Marvel ยาวออกยาวออกทุกปีทุกปีก็คงจะแฮปปี้ขึ้นแหละครับ ที่ไม่ต้องนั่งอยู่ในโรงหนังนานๆอีกแล้ว โดยหนัง Marvel ที่ยาวที่สุดตอนนี้นะครับก็คือ Avengers Endgame ครับกับความยาวระดับ สาม ชั่วโมงเต็มบวกอีก หนึ่ง นาทีครับส่วนสั้นที่สุดตอนนี้ก็คือ Thor The Dark World กับความยาว หนึ่งร้อยสิบสอง นาทีนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นหนังที่ไม่ถึง สอง ชั่วโมงด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งความยาว สอง ชั่วโมง หก นาทีของ Doctor Strange ภาคต่อคราวนี้ ก็น่าจะเป็นความยาวที่เหมาะสมสำหรับภาพยนตร์ที่จะสร้างความบันเทิงจริงๆครับอีกหนึ่งตำนานบทใหม่แห่งวงการภาพยนตร์นะครับ เตรียมปิดตำนานเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Mission Impossible ครับ ตามข่าวมีรายงานนะครับว่า Mission Impossible เตรียมจะปิดตำนานด้วยหนังภาค แปด ครับ ซึ่งจะเป็นภาคสุดท้ายที่ทอม ครูซจะมารับบทเป็นอีธานฮันต์ครับทำให้ทอม ครูซอยู่กับบทอีธานฮันต์ในหนังชุด Mission Impossible มาครบ ยี่สิบแปด ปีพอดีครับ โดยเดิมทีเนี่ยหนังชุดนี้วางแผนเอาไว้จะทำ เจ็ด ภาคนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมฉายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ แต่หนังก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ ตามข่าวที่ทุกคนได้ฟังนั่นแหละครับ จนตอนนี้มีโปรแกรมน่าจะแน่นอนแล้วล่ะครับว่า Mission Impossible ภาค เจ็ด จะฉายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ส่วนภาค แปด เนี่ย ตามปกติแล้วหนังภาคต่อของ Mission Impossible จะใช้เวลารอประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ แต่รอยต่อระหว่างภาคที่ เจ็ด ไปจนถึงภาคที่ แปด เนี่ย ไม่ต้องรอกันนานครับ เพราะจะเข้าฉายเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า หนึ่ง ปีถัดจากหนังภาคที่ เจ็ด ครับ เราก็จะได้ดูหนังภาคที่ แปด Mission Impossible ภาคสุดท้ายในเวลาที่ทอม ครูซอายุครบ หกสิบสอง ปีพอดิบพอดีครับ และนี่แหละครับข่าวคราวในวงการภาพยนตร์นะครับที่ผมจีนวิลเฟเดอร์หยิบมารายงานให้กับทุกท่านได้ฟังในรายการ Major Movie Talk Short News ครับดังนั้นถ้าอยากจะติดตามรายการข่าวในวงการภาพยนตร์แบบนี้แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิลเฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>